สวัสดีครับ เจอเราเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผม พี่โชคนาสวนครับ วันนี้ ฝนไม่ตกมีแดดหน่อยก็เลยมาตัดหญ้า โดย นักตัดหญ้าก็คือ ก็คือแฟนนะครับ คนตัดนะ เราพิการ ก็มีหน้าที่คอยเก็บภาพ การตัดหญ้าให้เขา ยังมีนะครับมีแฟนเก่ง มีตัดหญ้าได้ขับรถได้ ขับรถ มอเตอร์ไซค์รถกระบะได้ก็ค่อยยังชั่ว ลำพังตัวผมเอง มันข้างเดียวมันก็ทำลำบากก็เลย ภาพอาจจะไกลหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวผมมันลง มันลงได้แต่มันเดินไม่ถนัด ยังว่านะครับ ยังว่านะครับคนพิการนะครับ อย่างน้อยก็มี เพื่อนพี่ๆเพื่อนๆคอยคอยเป็นกำลังใจครับ ให้หน่อยนะครับดู แล้วก็ กดไลค์ หรือกดแชร์หรือกดติดตามให้มั่งก็ได้นะครับ จะได้มีเพื่อนมีมาคอยมา มาติมาชม มัน ก็ดีไปอย่างนะครับ ถ้าตัดหญ้าบ่อยๆเริ่ม หน้าหนาวแล้วนี่ ตัดมากๆก็ไม่ค่อยดีนะ พื้นดินมันจะแห้งง่าย สำหรับต้นกล้วยก็ ดินก็ไม่ชุ่มชื้นมันมันก็มองดูจะเหี่ยวๆ ก็มองดู ฝนจะ ไม่มีแล้วขนาดเมื่อคืนนี้ก็มี เมฆคลึ้มเลยเหมือนกัน ตกไปปลอยเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดกลางคืน ก็ว่ามันมีพายุ เข้าทางไหนทางใต้หรืออะไรมันกระทบยันนี่เลยยันหนองคายเลย พาหนาวเลยอากาศหนาวเนี่ยมีลม ไม่มีแดดแต่มีวันนี้มีแดดก็ยังเชื่อหน่อย ไม่มีแดดพอดีก็ คนตัดหญ้าก็อยากจะมาตัดก็มาเลย ก็มากับเขา มาเป็นเพื่อนเขา นะครับถ้าใครติ ชมหรือ เข้ามาเข้ามาติมาชมได้นะครับ ว่าคนตัดหญ้าเป็นยังไงฝีมือใช้ได้ไหม <laughs> นานๆตัดทีก็ ยังไม่พิ้วเท่าไหร่นะ ครับงั้นแค่นี้ สวัสดีกันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้งวดหน้าจะ ถ่ายให้ดูใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ